อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
Image ที่ สามสิบสี่ ผู้ชี้นำทางอีกคนหนึ่ง ให้เปลวเพลิงแห่งความหวัง เอลโม boost Dragonic Overlord โจมตี skill ของเอลโมทำงาน พลังเพิ่มขึ้น สามพัน
ป้องกันด้วยผู้นำมาซึ่งโชค เอโปนากับโฟกา แล้วให้ Blaster Blade Intercept
ดูไอจิมีไฟสุดๆเลยนะเนี่ย
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนพิเศษละมั้งครับ เจ้าไคน่ะ เป็นเหมือนผู้ชี้นำทางของคุณพี่ไอจิเลยล่ะ
เออ เป็นแวนการ์ดของไอจินะ
ครับ แต่ว่าทุกคนที่อยู่ในร้านนี้น่ะ คิดว่าคุณพี่ไอจิ ก็คือผู้ชี้นำทาง แน่นอนว่าผมก็ด้วยนะครับ
<laughs> อะไรกันเนี่ย ก็คิดเหมือนฉันหมดเลยนี่นะ
งั้นผมขอสู้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
ฮะ
อยากให้ถึงแวนการ์ดโคชิเอ็นเร็วๆจังเลยนะเนี่ย
เออ
มีอะไรหรือเปล่า ไอจิ
มี เมื่อวันก่อน ชมรมฉันไปโรงเรียนฟุคุฮาระกันมาน่ะ
ฟุคุฮาระโรงเรียนเรนน่ะเหรอ
ครับ
แล้วเรนสบายดีหรือเปล่า
เออ ตอนขากลับเจอคนที่สนใจ Blaster Blade เอามาก ๆ เลย
แกน่ะมี Blaster Blade อยู่กับตัวหรือเปล่า
เอ๊ะ
มีหรือเปล่า
เออครับ มีครับ
นึกถึงเมื่อก่อนเลย
ฮะ
แล้วแกไปได้การ์ดนี่มาจากไหนฮะ
เออเออดดดได้มาจากเพื่อนครับ
พร้อมกระรองแบบนี้หน้าคนลุกเป็นบ้า
อ่า ขอขอโทษครับ
เฮ้ยแกน่ะหาเรื่องผิดคนแล้ว
นันนาโอกิคุง
ทนอยู่กับไม้เสียบผีแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
อย่ามาจับไอจินะไฟ เฮ้ย
เอ้าเป็นอะไรไหมนาโอกิคุง
เจ็บเจ็บชะมัด
วิ่งไปต่อยเขาแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่ว่าหมอนั่นน่ะมัน
ทางนี้ผิดเองที่เป็นฝ่ายลงมือก่อนนะ แต่ว่าถ้ายังพูดจาไม่ดีอีกแล้วก็ฉันก็จะไม่ทนเหมือนกันล่ะ
เราไม่ยอมให้มาดูถูกเซนโดคุงหรอกนะ
หา เป็นคนที่เพื่อนๆรักมากเลยสินะ ขอบใจมากที่ให้ดูการ์ด
เออไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอโทษด้วยนะที่พูดจาไม่ดี
รอเดี๋ยว แกน่ะบอกชื่อตัวเองมา
ว่าเวลาแบบนี้คุณจะบอกชื่อตัวเองก่อนไม่ใช่เหรอ
อ้าวต้องบอกก่อนเหรอ ฉันชื่ออิชิดะนาโอกิ
อิบุกิโคจิ
อิบุกิโคจิงั้นเหรอ
เอ๊ะ
เออนี่ใครอิบุกิที่ว่านี่
ไคคุงกับคุณมิวะรู้จักเหรอ
เออ อิบุกิเป็นผู้ชี้นำทางของฉันกับมิวะ
ไม่เปลี่ยนไปเลย
คิดจะตามฉันไปถึงไหนกัน
อืม
ก็ฉันอยากให้โค้ชเทสึฝึกให้จะได้เก่งขึ้นกว่าเดิมไงเล่า
นับเป็นแนวคิดแบบไอดอลที่น่าชื่นชมเลยนะ
อ๋อ
อิบุกิโคจิสินะ
แล้วแกเป็นใครอ่ะ
ฉันชื่อชินโจเทสึ เป็นโค้ชของชมรมแวนการ์ดโรงเรียนฟุคุฮาระนะ
พอกระทืบลูกกระจอกไปเรื่อยๆระดับขุนพลก็โผล่หัวออกมาสินะ แต่ขอบอกเอาไว้ก่อน ถ้าจะสะกดรอยก็ให้มันเนียนๆหน่อยนะ
ทางนี้ก็อุตส่าห์เลือกอดีตฟูไฟเตอร์ที่พอจะเชื่อมือได้แล้วเชียวนะ
ฉันไม่รู้จักฟูไฟเตอร์อะไรนั่น เพราะเพิ่งเริ่มเล่นแวนการ์ดได้ไม่นาน
เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานเลย
แต่ว่า สมัยก่อนเคยเล่นนิดหน่อยเรียกว่าเพิ่งคืนสังเวียนก็แล้วกัน ถ้าหมดธุระแล้วฉันไปก่อนดีกว่า ไปแล้ว
รอเดี๋ยว ยังคุยไม่ถึงไหนเลยนี่ คิชิดะ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เลย
เอ๊ะเอ๊ะ หืม นี่ นี่อะไรอ่ะครับเนี่ย
อีกแล้วเลย ทำไมคนที่สู้กับนายทุกคน ถึงได้หมดความสนใจในแวนการ์ดไปเลยล่ะบอกได้ไหม
ไม่รู้สิ
ถ้าอย่างนั้น ฉันจะขอสู้กับนายเพื่อเป็นการพิสูจน์ พวกเราเป็นแวนการ์ด fighter เดินหนีไปโดยไม่สู้ไม่ได้หรอกนะ
อ๋อเหรอ มาไม้นี้สินะ เอาสิ โดยก็ได้แวนการ์ด
อิบุกิโคจิ จะเป็น fighter ที่ทำให้ซึซึงาโมริเรนตื่นเต้นได้หรือเปล่านะ
ไม่นึกเลยว่าจะได้ มาสู้ที่นี่จริงๆ
Stand up
The
Vanguard Right Vermilion Gatekeeper
Ride สตราดีเลเตอร์ ลูจิ
อะไรนะสปราวดีริเจอร์รุจิเหรอ unit ที่ฉันไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอเนี่ย
นึกเสียดายอยู่ละสิท่าที่ปฏิเสธเรื่องแวนการ์ดโคชิเอ็น
เปล่านี่
ยอมรับมาเถอะนะ พวกเรากลับไปขอโทษเจ้าบริคาวากัน
อืม นี่มิวะ
ฮะ จะเนียนเปลี่ยนเรื่องละสิท่า
หลังจากฉันย้ายโรงเรียนอิบุกิเป็นไงบ้าง
ฮะ เห็นทุกทีไม่ค่อยชอบคุยเรื่องอดีต มาไงเนี่ย อ๋ออิบุกิสินะ
เล่ามาสิ
โอ้ย จำไม่ได้เลยสักนิดเดียว
นายนี่ใจร้ายนะ
ก็จู่ๆนายย้ายโรงเรียนไปฉันเลยมัวแต่เศร้าและอีกอย่างอิบุกิก็เรียนมอต้นที่อื่นด้วยอ่ะ นายไม่มีหน้ามาบอกว่าฉันใจร้ายหรอก โอ้โอ้แต่ว่าฉันจำช่วงตั้งแต่ที่อิบุกิสอนพวกเราเล่นแวนการ์ดจนถึงก่อนนายย้ายโรงเรียนได้แม่นเลยนายเรื่องเนี้ย
อ๋อ อิบุกิเป็นคนสอนพวกเรา เล่นแวนการ์ดนี่นะ
การ์ดแวนการ์ดซื้อง่ายที่ร้าน ซี เอ็ด นายอิน บี ทู เอส แค่ ห้าสิบเก้า บาท พร้อมเล่นได้เลย
ใครตื่นได้แล้ว ใคร อย่ามัวแต่นอนนี่
อืม มีว่าเหรอ
มานอนกลางวันอยู่นี่อีกแล้วนะ
ก็คนมันว่างนี่
แล้วเกมที่เคยเล่นน่ะ
เบื่อแล้วนั่นแค่ลองเล่นเฉยๆหืมแล้วนายไม้เสียผีนี่ใครอ่ะ
อ๋อ อิบุกิที่อยู่ห้องเดียวกับพวกเราไงอิบุกิโคจิอ่ะ
เอ๋ ห้องเดียวกันด้วย เออขอโทษนะฉันจำคนไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ไม่เป็นไรผมไม่ค่อยเด่นนะ
อิบุกิบอกว่าจะสอนพวกเราเล่นเกมใหม่และว่าจะมาชวนนายด้วย
เกมใหม่เหรอ นี่น่ะเหรอแวนการ์ด
อ๋อ
เอองั้นลองเล่นจริงๆเลยนะ
อ๋อ
Stand up The Vanguard
Stand up the Vanguard อาย เล่นยังไงก็ไม่ชนะ
ขอโทษนะ ผมดีใจจนลืมออมมือไปอ่ะ
ฉันกลับละ
อะ
เด็กที่ยืมคนอื่นมันไม่ได้เรื่อง
เอ้า
ทำทำไงดีอะเพราะผมไม่ออมมือแน่เลยอะ
ไม่หรอกนายทำดีแล้วอิบุกิ
แต่แต่ว่ามิวะคุง
ไม่ต้องห่วงเลยนี่แหละดีแล้วล่ะ
เอ๊ะ
ทีนี้ช่วยสอนฉันมั่งดิ
ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีแฮะ
ฮะ
การ์ดใบนี้
เอ่อ ฮะ นี่ไงล่ะ จินตนาการระเบิดออกมาแล้ว คอยดูเถอะ อิบุกิ
อะ
มาเล่นแวนการ์ดไฟกัน
เห็นไหมล่ะ
อืม
Stand up the Vanguard ไรเป็นกลาม
ไกล รอยัลพาลาดินสินะ
อ๋อ แวนการ์ดนี่สนุกสุดๆ การ์ดพวกนี้ทำให้รู้สึกตื่นเต้น ทำให้จินตนาการเกิดขึ้นไม่หยุด แล้วหมอนี่ ก็ทำให้จินตนาการของฉันระเบิดออกมา Ride the Vanguard
อะไรเหรออิบุกิ
เป็นการ์ดที่หายากสุดๆเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ลุยแล้วนะ
หก damage เออ ผมแพ้แล้วอ่ะ
เยี่ยม
ถามได้แล้วนะใครต่อไปตาฉันแล้ว
อย่าสิฉันยังอยากเล่นกับอิบุกิอยู่
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ฉันเล่นมั่ง
ก็บอกว่าฉันอยากเล่นอยู่ไงเล่า
โอ้อะไรกันเนี่ย
ใครคุงมิวะคุง
อ๋อ
ขอบใจมากนะ ที่สนุกกับแวนการ์ดขนาดนี้
พูดอะไรของนายอ่ะอิบุกิ
ว่า
มีของสนุกแบบนี้แต่ไม่เคยแบ่งเพื่อนเลยนะ
แล้วฝ่ายที่สมควรขอบใจก็คือพวกเราขอบใจมากนะ
การได้ส่งความชอบไปถึงคนอื่นน่ะมันดีนะ
ดีใจนะที่รู้ว่าอิบุกิยังเล่นแวนการ์ดอยู่นะ
นั่นสินะ แต่ว่า
แต่อะไรอ่ะ
อิบุกิที่ไอจิเล่าให้ฟัง ดูไม่เหมือนคนเดิมเลย
จบ turn แล้ว
อ๋อฮะ เฟอร์เมนดิลิเตอร์ไกอัน บอตติ้งดิลิเตอร์กิโอ สวีปดิลิเตอร์กิอารี มีแต่ unit ที่ไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลย ดิลิเตอร์คืออะไรกันแน่
เป็นอะไรไปอ่ะ
อ๋อ ไร ราชันแห่งหน้ากากดันทเรียน Imaginary Gift Protect Call Gwen the Ripper skill ทำงาน Soul Charge skill ของโดรินเดอะทัสเตอร์ทำงาน วอร์เกวนอีกใบ Soul Charge
โอ้
ยังไม่หมดหรอก skill ของดันทเรียนทำงาน ออกไปจัดการได้
เออ เออ
ต่อไปเป็นตาฉัน
แอสเทรอนวูฟ เกียว
ไปเกิดใหม่ซะไป
มีฝีมือแค่นี้สินะงั้นแบบนี้ คงทำให้ซูซิงาโมริเรนประธานของเราหายเบื่อไม่ได้หรอก
อะไรเนี่ย นี่สู้เพื่อคนอื่นหรอกเหรอ ฮะจะบ้าหรือไง ถ้าไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง จะเป็นการต่อสู้ที่จริงจังได้ยังไง
ไซโคเรียเหรอ
ฉันไม่แพ้ให้คนที่รักพวกพ้องจนลืมตัวเองหรอก ไรเดอะแวนการ์ด ด็อกกิ้งดีลิเตอร์ เกรออน
ดิลิเตอร์อีกแล้วเหรอ
เคาน์เตอร์บลัส skill ทำงาน
อะไรกันเนี่ย ดันทาเรียนเหรอ บบ้านะ unit ที่ไร้อยู่โดนดึงออกไปเหรอเนี่ย
delete ดันทาเลียน
delete งั้นเหรอ
ใช่ แวนการ์ดถูกลบไปแล้ว นี่คือผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาวเครและร่างอวตารของฉัน ด็อกกิ้งดีลิเตอร์ เกรออน
แวนการ์ดของฉัน
ใช่ แวนการ์ดที่ถูก delete จะสูญเสีย skill ทั้งหมด พลังจะเหลือศูนย์ตอนนี้แกเป็นแค่กายทิพย์ที่อ่อนแอเท่านั้น
บนมือมี protect อยู่ แต่ตอนนี้เพิ่งมีสาม damage ไม่ป้องกัน
ใจกล้าดีนี่ แต่ว่า
เยอะ
Twin Drive First Check Critical Trigger Second Check
Double critical อย่างนั้นเหรอ
จงสาบสูญไปซะ Delete เอง
หก damage ฉันแพ้แล้ว
อ๋อ
อะไรมันจะน่าเบื่อปานนี้ แต่ว่า แบบนี้คงไม่มีใครมาตามสะกดรอยฉันแล้วสินะ งั้นก็พอรับได้
อิบุกิโคจิ unit นั่นของนายนะ Deleter นั่นมันคืออะไรกันแน่ล่ะ
unit พวกนี้คืออะไรฉันก็ไม่รู้ ไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ก็เพราะ deleter พวกนี้ฉันถึงได้กลับมาจับการ์ดแวนการ์ดอีกครั้งไง ทั้งๆที่เคยเกลียดยังกับอะไรดี
คอเทสึ
ฮะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ โคเทสึ
สิ่งที่เชื่อมฉันกับการ์ด มันหายไปแล้ว
เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยวสิ เธอทำอะไรโคเทสึไม่ทราบ
เธอเป็นใครกันเนี่ย
ตายจริง ไม่รู้จักฉันเหรอเนี่ย
เป็นผู้หญิงที่หลงตัวเองสุดๆนี่เอง
จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ฉันออกทีวีอยู่บ่อยๆนะ
ฉันไม่ได้ดูทีวีนะสิ
เหรอน่าเสียดายจังเลย
ขอพูดอะไรสักอย่างสิ
ว่าไงจ๊ะ
เธอน่ะ แกก็จะใส่ชุดกะลาสีละมั้ง
เฮ้ยเธอก็ด้วยเหรอ คงไม่ได้ จะเล่นมุกนี้ทั้งเรื่องใช่ไหมเนี่ย